เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ID เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ 500 บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ 500 นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับเราอยู่กันใน last Piece นะครับผม แล้วผมนะก็ในวันนี้ครับ last Piece นะครับก็ มีอัปเดตมากมายเลยนะครับอ้อโหจากที่ไม่เล่นมานานก็ในวันนี้กลับเข้ามาเล่นกันอีกครั้งเคยนะครับ ตอนนี้ผมมีผลฟินิกซ์ได้รับมาจากพลังแห่งสวรรค์เว้ย <laughs> นี่นะฮะผมจะขึ้นรูปฟินิกซ์ให้ดูก่อน นี่ครับได้ผลฟินิกซ์มาจากสวรรค์เว้ยแบบสวรรค์ประทานผลฟินิกซ์ลงมาให้กูนะครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ครับ ก็นั่นแหละแล้วตอนนี้ผลฟินิกซ์เลยละกันคือเพิ่งได้มานะครับแม่งคือแบบโหคือแบบผลฟินิกซ์แบบอื่นผมก็ชอบแล้วใช่ไหมแต่แบบนี้เว้ยมันทำมาโคตรสวยเลยเว้ยผมเลยโคตรชอบคุณผู้ชม คือแบบโคตรสวยจริงๆ เดี๋ยวดู skill แรกนะครับ ดูที่ผมสวยคืออะไรรู้ไหมขาคุณผู้ชมดูขาฟินิกซ์ ผมไม่เคยเห็นแบบไหนทำแบบนี้เลยนะครับแม่งเท่มากดูดิ เฮ้ยมันสวยมากคุณผู้ชมโดยเฉพาะขามันน่ะแม่งโคตรเท่เลยโอ้โห ดู เท่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ผมลืมอัพ stat ผลปีศาจ ดูดิคา point ไว้400ไม่ได้อัพเคียอะไรเลย อันนี้ไว้สัก300แล้วกันนะครับ ปึ๊บอ้าวมันได้แค่251เลยเนี่ย ที่เหลือก็อัพ100แล้วก็ดาบ100แล้วก็48เอาไปให้ดาบแล้วกันโอเคอัพ stat ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอาใหม่เอาใหม่ ดูแม่งเท่มาก skill แรกนะครับ Phoenix Ball ปึ๊บโอ้โหแม่ง skill แม่งโคตรอลังการนะคุณผู้ชม แล้วก็ skill ที่2ครับ skill X Phoenix Slash นะครับผมดูโอ้โหแม่งสวยจัดอะการพุ่งตบนะฮะ นี่เนี่ยถ้าเราไม่ชาร์จมันก็จะแบบแค่กระจ้อยลอยนะครับ เราต้องชาร์จด้วยเพิ่มปีกขึ้นมาเต็มที่อัดเข้าไปโอ้ไม่โดน <laughs> ตายแล้วมึงนี่เลย เฮ้ยอึดชาติ ว่องเท่งแน่ทีนี้ แล้วก็มีอันนี้บีเซนโตมาใหม่ แบบคนแบบอาจจะบอกว่าเฮ้ยบีเซนโตมันมาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่เว้ยดูดิวีเซนโต V2 เน่เน่เน่ดูเห็นป่ะบอกแล้วมันเป็นบีเซนโตแบบมาใหม่เว้ยคุณผู้ชมเป็นบีเซนโต V2 นะครับผม ดูฮาคิเอาอันนี้คือฮาคินะครับฮาคิก็เป็นของอัปเดตมาใหม่เหมือนกัน เพราะตอนแรกนะครับมันไม่มีฮาคินะครับแล้วใครไอ้พวกที่มีผลโลเกียนี่ก็แบบขี้โกงเลยไม่มีใครตีมันได้เลยคุณผู้ชมก็วิธีได้ V2 นะครับคือเราต้องไปอัปเกรดเลยซึ่งเราก็ต้องมีบิเซนโตแบบเก่าก่อนครับที่แบบตีจากบอสโนดขาวนะผม ผมรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับบิเซนโต skill แรก Z มีไหม ไม่มี skill ไม่ได้บิเซนโต เฮ้ยมี E R เหรอ โอ้ E กับ R ผมแป๊บนึงผมใช้ skill ใหม่ผมจำไม่ได้ว่า skill ตัวมันกดตัวไหน E โอ้ เป็นคลื่นสั่นสะเทือนอุ้ยมันฟันธรรมดาโคตรแรงอ่ะ แรงกว่า skill ผลปีศาจกูอีกโห เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันธรรมดาโคตรดีประเด็นคือ ระยะแม่งไกลเลยเว้ย เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าแบบเขาจะทำให้แบบ damage มันโดนแค่ตรงใบมีดนะครับคุณผู้ชมถ้าเราใช้ด้ามฟันมันจะโดนไหม แป๊บนึง เข้าไปใกล้มันโดนเหมือนกันเหรอคือใช้ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าแบบ คือฟันได้ไกลมากครับโอ้โห สุดเจ๋งไปเลยคุณผู้ชมอาวุธนี้อย่างดีบิเซนโต V2 skill นี้ทุบ เฮ้ยบางอาจอ่ะนี่กูมีบิเซนโต V2 โอ้โหแม่งอย่างดี Amazing สุดๆแล้วก็ลืมให้ดู skill ฟินิกซ์ตอนมันบินได้ครับแม่เท่ ขาแม่งเท่ผมชอบขามันมากเลยเว้ยคือเหมือนจะเต็มตัวแต่ก็ไม่เต็มครับมันก็เท่มากเลย แล้วก็มีอัปเดตโซเข้ามาด้วยนะครับเป็นแบบวิชาหกรูปแบบนะครับผมแต่มันมีแค่โซนะครับตอนนี้ ปึ๊บนี่แล้วก็มีอัปเดตแบ็คเลยเข้ามาด้วย เนี่ยนี่ท่าเตะ แล้วก็เตะเสยขึ้นฟ้าผม ซึ่ง แอดมินเกมนี้ครับชอบมิโดริยะมากผมซึ่งท่าเตะมันก็จะคล้ายๆแบบท่าสุดสไตล์ของมิโดริยะนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะแอดมินเขาชอบมิโดริยะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปจุดซื้อกันดีกว่าคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมคนไหนไม่รู้จุดซื้อนะครับ เดี๋ยวพาไปกด ไปเกาะที่ซื้อโซก่อนดีกว่า มันอยู่ที่เกาะทหารเรือเลยครับผมซึ่งผมอยู่ตรงนี้ก็บินแบบใกล้ๆเลย นี่ใช้ฟินิกซ์บินมาอย่างหล่อครับบินมาตรงนี้นะฮะ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ครับผมยืนตรงนี้เลยคุยกับมันนะครับผมนี่ Do you want to เรียนโซรูฟา เงิน 50,000 ก็จะใช้เงิน 50,000 นะครับในงาน ฝึกโซวิธีใช้ก็คือกด F นะครับปุ๊บมันก็จะวาร์ปอย่างนี้คือการโซนะครับคุณผู้ชม ต่อไปเป็นฮาคิเว้ย ฮาคินี่ถ้าแบบใครแบบไม่ได้ดูผมนะครับแล้วแบบหามั่วๆนี่โอกาสเจอน้อยมากนะครับมันอยู่ที่เกาะหิมะนะ ก็คือมันเป็นจุดลับด้วยเว้ยมันซ่อนลึกลับไว้ รู้สึกว่าอยู่แถวๆนี้ปะแถวๆนี้นะฮะใช่ไหมเนี่ยเอ้าไม่ใช่เหรอหรืออยู่ข้างล่าง นี่ไงฮะมันจะมีแบบประตูจางๆอยู่นะคุณผู้ชม ถ้าใครไม่สังเกตดีๆนี่คือไม่เห็นเลยนะเนี่ย เข้ามาตรงนี้ครับเดินเข้ามา นี่มันจะมีร่องตรงนี้อีกผมก็งงเหมือนกันที่แรก มีร่องตรงนี้อีกนี่จะเจอเรดี้อยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ที่ราคา 300,000 นะผม นี่เลย ฮาคิเกาะ 300,000 นะครับวิธีก็กดตัว J นั่นเอง ปึ๊บคือมือมันจะดำเว้ยคือแบบถ้าใครใส่ชุดที่แบบ ยังไงอะใส่เสื้อที่แบบมันคลุมทั้งตัวเลยเว้ยมันก็จะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะแบบเห็นแค่เนื้อนะครับมันจะไม่คลุมชุดด้วย แต่ถ้าผมเอานี้ขึ้นมาด่าไปป่ะบิเซนโตผมก็จะเคลือบดำไปด้วยเว้ยเคลือบโครเมียม เคลือบดำแบบโครเมียมเลยฮะ มาลองฟันบอสตรงนี้ดีกว่า เยติโอ้โห ถึงนะเนี่ยแต่ไม่สู้กูหรอก พลังใหม่นะเนี่ยใหม่ทางนั้นเลยถึงตัวโอ้เออเออเออ มันสู้กูเอาเว้ยเออ โอเคมึงเก่งเยติมึงเก่งมาก ครับต่อไปผมจะพาไปซื้อแบ็คเล็กนะครับอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยอยู่เกาะตรงนี้นี่เองเอากดผิดอันนึงกูจะตกน้ำตาไปเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวโอเค นี่นะครับมาเกาะที่แบบมีหินเยอะๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็รู้สึกอยู่แถวๆนี้ปะนี่ไงมีที่ซ่อนลับอีกแล้ว หินตรงนี้ครับเป็นที่ซ่อนลับอีกแล้ว นี่เลยจะมีคนใส่โดมินัสอยู่ตรงนี้ นี่ครับ Do you want to upgrade Vicento เอาผมพูดผิดพูดทีอันนี้เป็นที่อัปเกรดวิเซนโตนะครับโอ้โห จำผิดก็คือใช้เงิน 500,000 นะครับเอ้ยเท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเอ้ย5 ล้านกูเบลอหมดแล้วเนี่ยใช้5 ล้านนะครับในการอัปเกรดวิเซนโตของเรานะครับให้มันเป็น V2 นะฮะซึ่งมันก็จะโหดขึ้นมาก โอเคต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูแบ็คเล็กจริงๆละเมื่อกี้กูพูดผิดพูดเบลอไปหน่อยเบลอ เอาตามผมมาเลยนะครับคุณผู้ชม มันอยู่ที่เกาะใหม่เว้ยเป็นเกาะทะเลทรายนะครับซึ่งอัปเดต2นี่ตอนนี้เป็นอัปเดต2แล้วซึ่งแม่งอัปเดตมาเยอะมากเลย <laughs> โคตรเร็วอะอัปเดต2แบบโอ้โหของเข้ามาโคตรเยอะเลยนะครับ นี่เลยอยู่ลาบัสตาตรงนี้นี่เอง ไม่ใช่ที่ไหนไกล อ๋อสึกอยู่ตรงนี้นี่ไงฮะนี่เลยซันจิยืนตรงนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 200,000 นะครับคุณผู้ชม วิชาขาดำนะครับนี่แต่ว่าผมไม่ค่อยแบบชอบวิชาพวกวิชามีดีเท่าไหร่นะครับผมจะพวกอาวุธแบบดีมากกว่าโอ้แบงเท่กว่าเยอะเลยกับแบบผลปีศาจนะฮะ อ๋อ <laughs> ทำไมฟินิกกูบินเงี้ยบั๊กใช่ไหมเนี่ยลองสมมติตัวนี้ดิอุ้ยเวล200เลย ไม่ขนามือหรอกโอ้โห นี่แน่ โอ้โหไม่ขนามือดิเซนโตมาโหดจัด แต่โหดฟินิกจัดการมัน นี่แน่เอ้ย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 อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้นี่แน่ นี่แน่โอ้ไม่ขนาดมือครับพวกนี้กระปวกสู้ผมไม่ได้ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ ในวันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ อัปเดตนี้นะครับผมชอบมากเลยผลฟินิกซ์อ่ะใครไม่รู้ชอบเหมือนผมหรือเปล่าครับแต่ผมชอบมากเลยเว้ย คือแม่งขาแม่งสวยมากอะดูดิโอ้โหเป็นแบบร่างที่มันทำขามาได้โคตรสวยเลยแบบขาสวยจัดอะเท้ามันอะ ผมมันเฟี้ยวมากโดยเฉพาะตรงขาขาแม่งโคตรสวยไม่เคยเห็นแบบไหนทำนะครับแม่งแปลกสุดละแต่มันสวยนะครับโอเคสำหรับทีนี้ก็เพียงประมาณนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later ครับผม